แต่มีจนถึงทุกวันนี้ตอนเนี้ย ก็เพราะนุ่นนะพูดตรงๆเลยเพราะนุ่น จริงๆ ต่อให้ผมเก่งแค่ไหนอะมันก็ถ้านุ่นไม่มีแสงจากนุ่น ผมก็ไม่มีโอกาสได้ เป็นได้แบบ บรรลุเป้าหมายอะทุกคนแล้วผมพูดตรงๆนะ ผมจะพูดตรงๆเลยนะว่า ผมเป็นคนไม่ได้เป็นคนมีตังค์เลยนะเพียงแค่ว่าผมเก็บเล็กผสมน้อยตั้งแต่ ผมทำชุดเสร็จแล้วผมก็เก็บเล็กผสมน้อยจนถึงตอนเนี้ยมันเป็นเงินเก็บแล้วก็เป็นเงินที่ว่ามีพี่ที่ว่ามา ช่วย support เพิ่มเติมขึ้นมาอีก ก็คือ แต่เอาจริงๆเลยนะเงินของผมมันคือจางมาก แค่อาศัยเก็บเอาอย่างเดียว คือได้มาก็เก็บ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 โดยที่ว่าไม่เอาไปไหนทั้งนั้น เก็บอย่างเดียว รวมพลังสามนอมันบรรเจิดและเกิดมากใช่ครับจับมือกันไปใช่ครับ แต่มีจนถึงทุกวันนี้ตอนนี้ ก็เพราะนุ่นนะพูดตรงๆเลยเพราะนุ่น จริงๆ ต่อให้ผมเก่งแค่ไหนอะมันก็ถ้านุ่นไม่มีแสงจากนุ่น ผมก็ไม่มีโอกาสได้ เป็นได้แบบ บรรลุเป้าหมายอะทุกคนแล้วผมพูดตรงๆนะ ผมจะพูดตรงๆเลยนะว่า ผมเป็นคนไม่ได้เป็นคนมีตังค์เลยนะเพียงแค่ว่าผมเก็บเล็กผสมน้อยตั้งแต่ ผมทำชุดเสร็จแล้วผมก็เก็บเล็กผสมน้อยจนถึงตอนเนี้ยมันเป็นเงินเก็บแล้วก็เป็นเงินที่ว่ามีพี่ที่ว่ามา ช่วย support เพิ่มเติมขึ้นมาอีก ก็คือ แต่เอาจริงๆเลยนะเงินของผมมันคือจางมาก แค่อาศัยเก็บเอาอย่างเดียว คือได้มาก็เก็บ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 โดยที่ว่าไม่เอาไปไหนทั้งนั้น เก็บอย่างเดียว รวมพลังสามนอมันบรรเจิดและเกิดมากใช่ครับจับมือกันไปใช่ครับ